สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม เดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนกรกฎาคมแล้วนะผมประมาณกลางๆเดือนหรือว่าปลายๆเดือนของเดือนนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยก็น่าจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเฉลิมฉลองครบรอบ 4.5 ปีแล้วนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าเฉลิมฉลองครบรอบ 4.5 ปีเนี่ยเต็มไปด้วยปริศนานะฮะ ปริศนาที่สำคัญที่สุดเลยคือตัว EX เนี่ยมันจะเป็นลูฟี่นิกะจริงหรือเปล่านะครับผม จากหลักฐานต่างๆนานาที่ผมเคยทำคลิปไปนะผมมันชี้ไปที่ลูฟี่นิกะนะผมแต่มันก็อาจจะไม่แน่เหมือนกันนะผมทางตัวเกมเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็ได้นะฮะโดยครบรอบ 4.5 ปีที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยคือปลายเดือนนี้เนี่ยไอ้พวกตู้ฟิล์มเลสเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่านะฮะโดยอย่างที่เรารู้กันนะผมวันที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีคอนเสิร์ตนะผมแบบ ฟิล์มเลสผมอุตะอะไรแบบนี้นะผมเป็นคอนเสิร์ตแบบวันพีช Day นะผมแล้วก็วันที่ 22นะก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะผมแข่งทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกนะผมของเกม One Piece Bounty Rush ผมเป็นทัวร์นาเมนต์ออฟไลน์นะฮะ ถ้าทางตัวเกมจะเริ่มเฉลิมฉลองตอนประมาณวันที่ 22 นี้จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าไอตัวละครเหล่า One Piece Film Red หรือว่าอีเวนต์ตีบอส One Piece Film Red อะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะเข้าเกมมาประมาณกลางๆเดือนนี้นะผมอาจจะสัก 17-18 อะไรแบบนี้นะฮะก็น่าติดตามเหมือนกันผมอันนี้เป็นเรื่องที่1นะผมที่น่าติดตามที่สุดเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะผม One Piece Film Red The Movie นู่นนี่นั่นกลับเข้ามาเนี่ยคือมันมีโอกาสเหมือนกันนะผมที่จะมีตัวละครจาก The Movie ตัวใหม่เนี่ยเข้าเกมมานั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปลุ้นเอาละกันนะผมว่าจะเป็นตัวอะไรผมหรือว่าจะเป็นแค่ตู้ rerun อุตะหรือว่าแช้งเขียวอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผม โอเคสิ่งที่น่าสนใจข้อที่2เลยก็คือ วันที่ 22เนี่ยที่จะมีไลฟ์สดเนี่ยไม่แน่ว่ามันมีโอกาสสูงเหมือนกันผมว่าจะเป็น EX ตัวแรกผมที่เปิดเผยมาในฉลองครบรอบ 4.5 ปีนั่นเองนะฮะ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะผมอาจจะเป็นการเปิดตัวเฉยๆผมอาจจะเข้าวันที่ 23 หรือไม่ก็ 26 นะฮะก็ต้องรอลุ้นผมว่าเป็นตัวอะไรนะผม EX ตัวแรกนะผมแล้วก็เรื่องที่ 3 เลยเนี่ยคือปลายเดือนสิงหาเนี่ยคือมันจะมี EX อีก 1 ตัวหรือเปล่านะผมซึ่งตัวละครที่เราคิดกันว่ามันน่าจะมาเป็น EX จริงๆเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 ตัวละครนะก็คือลูฟี่นิกะกับซันจิร่างพลังตื่นนั่นเองนะผมนี่เรายังไม่ทันนับไอ้นี่เลยนะไอ้ตู้ Legend เดือนหน้าที่มันจะต่อจาก พวกโฮดี้กับราชาเนปจูนด้วยนะครับผมไม่แน่ว่าตู้ Legend เดือนหน้าเนี่ยอาจจะเป็นชอปเปอร์กับแฟรงกี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมแล้วก็ตามมาด้วย EX ซันจิโอ้มันลงล็อกสุดๆเลยนะครับผมโอเคเรามาลองสรุปกันอีกสักรอบนะผมตารางของเดือนนี้ผมว่าอะไรเนี่ยอาจจะมาบ้างนะโดยกลางเดือนของเดือนนี้เนี่ยถ้าไม่มีตัวใหม่ตัว step ตัวใหม่อะไรจริงๆเนี่ยผมว่ากลางเดือนเนี่ยอาจจะเป็นพวกอีเวนต์ฟิล์มเลสตี boss battle อะไรแบบนี้กลับเข้ามานะผมโดยอาจจะมีตัวละคร Legend แบบ Limited The Movie ตัวใหม่เข้าเกมมาก็ได้ผมกลางเดือนนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประมาณปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็น่าจะเริ่มเฉลิมฉลองครบรอบ 4.5 ปีแล้วนะผมโดยจะมีการเปิดเผย EX ตัวแรกนะผมที่จะเข้าเกมมานั่นเองนะผม ก็อยากให้เรารู้กันว่าน่าจะเป็นวันที่ 22 นะผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าผิดพลาดจริงๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ ปลายเดือนกรกฎาคมนะฮะอาจจะมีการไลฟ์สดนอกรอบอะไรแบบนี้ผมถ้าวันที่ 22 นั้นเนี่ยไม่มีตัวละครใหม่เข้ามาหรือว่าแบบมีการเปิดเผยตัวละครใหม่อะไรแบบนี้นะฮะก็น่าจะเป็นปลายเดือนผมไม่น่าจะช้ากว่านั้นนะผมโดยหลังจากการเปิดเผย EX ตัวแรกเข้ามาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยประมาณปลายเดือนสิงหาเนี่ยถ้ามันจะมี EX มาอีกหนึ่งตัวจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะมาประมาณปลายเดือนสิงหานั่นแหละฮะก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะผมโดยหนึ่งสิ่งเลยที่ผมกลัวมากที่สุดเลยนะนั่นคือวันที่ 22 ถ้ามันมี EX โผล่มาจริงๆเนี่ยผมกลัวว่ามันจะเป็นซันจินะผม เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยถ้า 4.5 ปีมี EX 2 ตัวเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ควรเปิดด้วยซันจิแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูฟี่นิกะถูกไหมฮะมันคงไม่แบบเปิดด้วยแบบลูฟี่นิกะและปิดท้ายด้วยซันจิร่างพลังตื่นแล้วผมแต่ว่าประจวบเหมาะที่ว่าวันนั้นเนี่ยมันแบบโอ้โห ทุกทั่วสารทิศมันก็เป็นแบบ Road to Gear Five อะฮะคือมันเป็นอีเวนต์สำหรับลูฟี่เกียร์5นะผม แต่ถ้ามันโผล่มาเป็นซันจิจริงเนี่ยก็เตรียมฮาได้เลยนะผมวันนั้นนะผมโอ้โหเตรียมตัวได้เลยนะโอเคครับอันนี้เนี่ยก็เป็นตารางคร่าวๆนะผมก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเฉลิมฉลองครบรอบ 4.5 ปีนะผมอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์นั่นเองนะผมหวังว่าจะเป็นไปตามนี้นะผมโดยเฉพาะลูฟี่เกียร์5เนี่ยก็ขอให้มาจริงๆนะฮะก็เตรียมเพชรกันให้พร้อมผมจะเข้าสู่ช่วง 4.5 ปีแล้วนะผมขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีนะถ้าใครมีความเห็นไงสามารถคอมเมนต์ได้ล่างได้เลยผมหรือว่าใครมีทฤษฎีต่างๆเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะผมวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ